คนเรานะ เดินได้ทีละก้าว กินข้าวได้ทีละคำ ทำได้ทีละอย่าง ดีบ้างไม่ดีบ้าง มันก็ปนๆกันไป ในความแน่นอน มันย่อมมีความไม่แน่นอน และความสมบูรณ์แบบ มันก็ไม่มีอยู่จริง และเป้าหมาย ความสำเร็จ มันก็ไม่มีรูปแบบที่ชัดเจน เราไม่จำเป็นต้องไปทำเหมือนใคร เราทำในแบบเหมือนเรา ไม่ต้องทำไปแข่งกับใคร แค่ทุกวันที่แข่งกับใจ มันก็นักหนาพอแล้ว ในทุกๆวัน มันย่อมเป็นวันที่สวยงาม มันอยู่ที่เรามองภาพตาม ในความเป็นจริงมันเป็นแบบไหน สุขสมหวังหัวเราะหรือร้องไห้ มันก็ปนปนกันไป ถึงว่าปีนี้มันจะแย่ แต่เดี๋ยวมันก็